ค่ะตรงนี้คือจะเป็นทางเข้า บ้านรีสอร์ทนะคะ จะเป็นถนนติดถนน นย3049 ตรงนี้นะคะ ที่จะวิ่งเข้าไปตรงเนี้ย เห็นเลยนะคะเขื่อนขุนด่านนะคะ ที่เห็นเขาสวยๆแล้วก็จะเป็น รอยร้อยรีสอร์ทต่างๆนะคะ แล้วก็เข้าไปตรงนี้นะคะ แค่200 เมตรเองนะคะ เดี๋ยวจะถึงค่ะ มาดูกันค่ะ สวัสดีค่ะพบกันเช่นเดิมมาดามกรินหรือเพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นก วันนี้นกพา มาชมนะคะ เป็นบ้านสไตล์รีสอร์ทนะคะ หรือจะมาทำเป็นพูลวิลล่าก็ได้ ตอนนี้นกอยู่หน้าแปลงนะคะ อยู่หน้าบ้านเลย คือบ้านหลังนี้นะคะลูกค้าคะ บ้านหลังนี้นะคะ พื้นที่ของที่ดินนะคะ พื้นที่นี้ 110.9 ตารางวาบ้านหนึ่งหลัง ที่ตรงนี้คือสวยมากนะคะ ถนนเนี่ยเขากว้าง เป็นถนนคอนกรีตอย่างดีกว้าง 8 เมตรเลยนะคะ แล้วบ้านหลังนี้คือเป็นบ้านหลังมุมนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ จะติดถนนสองด้านเลยนะคะ คือหนึ่งด้านด้านนี้นะคะ เราจะอยู่ถนนหลักนะคะหนึ่งด้านแล้วก็ด้านที่สองคือถนนหลักตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเหมาะกับการที่จะมาทำเป็น พูลวิลล่าได้นะคะ ตรงนี้ มาทำเป็นเขาเรียกอะไรอะ สระว่ายน้ำสไลเดอร์ แล้วจุด เล่น เป็นบ้านพักพูลวิลล่าตรงนี้สามารถสร้างรายได้ได้เลยนะคะ ลูกค้าดู ขนาดณปัจจุบันเนี่ยนะคะ ตรงนี้ไม่มีพูลวิลล่าเลยนะคะ มีแต่เป็นเขาทำเป็นบ้านพักตากอากาศดูสิเสาร์อาทิตย์คนจะเยอะมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นน่ะ ตรงเนี้ยลูกค้าสามารถมาทำพูลวิลล่าได้ และส่วนตรงข้ามกันเนี่ยนะคะ ก็จะเป็นรีสอร์ทเห็นไหมคะ เต็มทุกห้องเลยค่ะ เป็นรีสอร์ทนะคะ เต็มทุกห้องเลย แล้วก็ทางเห็นเขานู้นนะคะ ก็จะไปเขื่อนขุนด่าน ไปเที่ยว น้ำตกมากมายเลยนะคะ ลูกค้าคะสวยมากๆเลยค่ะเดี๋ยวนกจะพาเข้าไปชมภายในบ้านกันค่ะ มาค่ะ พาไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ อันนี้อยากให้ดูหน้าบ้านก่อนนะคะ หน้าบ้านตรงนี้สามารถจะเข้าฝั่งนี้ก็ได้นะคะ หรือเราจะเข้าทางนี้ก็ได้นะคะ ทางนี้ก็ได้ ทางนี้คือเป็นหน้าบ้านที่เขาติดกระจกเอาไว้นะคะ แต่ว่ามันไม่มีบันไดขึ้นเนาะ เดี๋ยวนกพาขึ้นทางบันไดด้านข้างดีกว่ามาค่ะ โอ้เนี่ยวันนี้บรรยากาศดีมากเลยเนี่ยเขาขอว่าไปดู หมอกนิดนึง โอ้โหเห็นไหมหมอกลงที่เขาว่าสวยมากๆเลย อยู่ตรงนี้คือจะวิวแบบ วิวดีมากๆเลย จะเห็นหมอกที่ชัดเจนและเขานะคะ เพราะว่ามันอยู่ หลังมุมนะคะ ตามมาค่ะ โซนนี้คือจะเป็นโซนระเบียงนะคะ ระเบียงหน้าบ้านนะคะ ตรงนี้จะทำเป็นที่นั่งเล่นที่พักผ่อนจิบกาแฟ แล้วก็ชมวิวเขาสวยๆแบบนี้นะคะ ตรงนี้ในมุมนี้นะคะ ชมกาแฟมุมเขา แล้วด้านข้างลูกค้าคะด้านข้างตรงเนี้ย จะติดถนนอีกหนึ่งด้านเห็นไหมเราเห็นไปข้างหลังเนี่ยค่ะนะคะ ตรงนี้ก็คือถนนด้านหน้า ถนนด้านข้าง ถนนด้านขวานะคะ เหมาะมากๆเลยค่ะ ตรงนี้ทำพูลวิลล่านะคะ เราจะรถจอดด้านหลังด้านข้างด้านหน้าได้หมดเลย ตรงนี้ก็คือที่ว่างอีก ลูกค้าจะทำเป็นโต๊ะพูลตรงนี้ หรือจะทำสระว่ายน้ำตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็พื้นที่ด้านนอกตรงนี้อีกเอามาชมตรงนี้นะคะ ตรงนี้ นะคะ จะทำตรงนี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้คือพื้นที่ของเราทั้งหมดเลยนะคะ พื้นที่ตรงนี้รวมในพื้นที่ 110.9 ตารางวานะคะ มาค่ะ เราไปดูในบ้านกันค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ภายในบ้านนะคะ ภายในบ้านของพูลวิลล่าตรงนี้จะเป็นห้องโถงนะคะ เป็นห้องโถงขนาดใหญ่ๆเลยนะคะ นี่ค่ะ ห้องโถงใหญ่ๆเลย ตรงนี้ที่นกเข้ามาเมื่อกี้ที่ไปดูนะคะ ว่าจะเป็นด้านหน้าเนี่ยจะมองเห็นวิวที่สวยแบบนี้นะคะ วิวเขา มันได้บรรยากาศเลยค่ะ เหมาะกับการทำพูลวิลล่าน้องแนะนำเลยค่ะ ที่ตรงนี้นะคะ หรือจะทำบ้านพักตากอากาศแต่จริงๆแล้วทำพูลวิลล่ามันจะได้มีรายได้เพิ่มเติมขึ้นมาเยอะๆมากเลยเสาร์อาทิตย์เนี่ยคนเต็มตลอดเลยนะคะอ่ะเสร็จแล้วเรามาดูห้องนอนกันค่ะ ค่ะแต่ละแต้มอันนี้จะเป็นห้องนอนที่หนึ่งนะคะ ห้องนอนที่หนึ่งก็จะมีนี่ค่ะ เขาทำเป็น built-in เอาไว้นะคะ นี่มีตู้ผ้า นะคะ มี โต๊ะเครื่องแป้งนะคะ มีชั้นวางทีวีนะคะ แล้วล่างหลังเนี่ยนะคะ ก็สามารถจะเปิดนะคะ เปิดทะลุออกไปอยู่ด้านข้างได้ นี่ค่ะ มันคือโล่งมากๆเลยนะคะ เนี่ยตรงนี้ก็จอดรถได้อีกนะคะ แล้วเขาก็ทำเป็นทาง ลาดปูนเดินไปเที่ยวรอบบ้านเลยนะคะโอ้โหร่มเย็นมากๆนะคะ มาดูห้องน้ำกันค่ะ นี่ ห้องน้ำใหญ่มากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นห้องน้ำของห้องนอนที่หนึ่งนะคะ เขาจะแยกเป็นห้องแห้ง ห้องแห้งห้องเปียกนะคะ เขาจะแยกเป็นโซนไว้นะคะ อุปกรณ์ครบครันนะคะ เสร็จแล้วมาดูห้องที่สองกันนะคะ นี่ อันนี้เป็นห้องนอนที่สองนะคะ เหมือนกันนะคะ ห้องที่สองก็จะมีอุปกรณ์ครบครันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตู้เป็น โต๊ะเครื่องแป้ง ชั้นวางทีวี เป็นเตียงนะคะ ห้องนอนที่สองเนี่ยจะติด ถนน นี่จะติดถนนด้านหน้าตรงนี้นะคะ ตรงนี้ตรงข้ามกันที่เห็นก็จะเป็นรีสอร์ทนะคะ เพราะที่อย่างที่น้องบอกเมื่อกี้เนี่ยเราจะจอดรถฝั่งนี้ก็ได้นะคะ ด้านหลังก็จะทำเป็น สวนจุดนั่งชมวิวนะเขาล้อมรอบเลยนะคะ เห็นไหมคะ คือตรงนี้เขาดูแลดีมากๆเลยค่ะนะคะ เนี่ยตรงนี้พื้นที่ว่างเยอะแยะเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเปิดมาทำสวนได้อีกเยอะเลยนะคะส่วนฝั่งด้านนี้ อันนี้ห้องน้ำนะคะ นี่เป็นห้องน้ำก็คือจะแยกห้องแห้งห้องเปียกดูข้างในก่อนค่ะ นะคะ ห้องแห้งห้องเปียกเห็นไหมคะก็จะมี อุปกรณ์ครบครันเลยนะคะ เดี๋ยวเสร็จแล้ว เดี๋ยวนกจะพาไปดูเขาเรียกว่าโซนทางเขาเรียกประตู ไม่ใช่ประตูสิ ทางเข้าด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นโซนถนนที่เข้ามาจากถนนหลักนะคะ หรือถนน 3049 เนี่ยเข้ามา 200 เมตรนะคะ ตรงนี้ ก็คือจะอยู่ถนนหลังบ้านของพูลวิลล่าหรือว่ารีสอร์ทบ้านหลังนี้นะคะ นี่ค่ะคือนี่จะเป็นโซนด้านหลังจะมีพื้นที่ว่างเปล่าแบบนี้นะคะ เนี่ยตรงนี้สามารถ ทำอะไรได้อีกเยอะนะคะ ตรงนี้นะคะนู่นนะคะ มองเข้าไปนะคะเห็นไหมคะ ตรงนี้เหมาะกับทำเป็น ที่นกบอกกันละค่ะเขาเรียกอะไรสระน้ำนะคะ นี่ถนนค่ะ เข้าด้านนี้ก็ได้นะคะ จอดฝั่งนี้ก็ได้นี่ก็คือพื้นที่ของเรานะคะ เนี่ยตรงนี้ก็ จะทำเพิ่มอีกหลังก็ได้นะตรงนี้ เนี่ยทำ เป็นห้องอีกหนึ่งห้องหรืออีกหนึ่งหลังได้เลยพื้นที่ตรงนี้นะคะ เหมาะแก่การทำบ้านพักตากอากาศทำพูลวิลล่าเลยนะคะ ติดถนนแบบนี้ด้านข้างก็เป็นรีสอร์ทเห็นไหมคะ รีสอร์ทเต็มเลยค่ะตรงนู้นไหมคนเต็มเลยนะคะตรงนู้น อันนี้จะเป็นด้านหน้านะคะที่สวยนะคะที่ดินแปลงนี้นะคะ ติดถนนสองด้านนะคะ บริเวณรอบบ้านมีพื้นที่ใช้สอยอีกเยอะแยะเลย ต้นไม้ร่มรื่นน่าอยู่นะคะ มาชมมาดูให้เห็นกับตานะคะ ที่แปลงนี้นะคะมีขนาด 110.6 ตารางวา บ้านหนึ่งหลัง 2 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง สามารถมาทำเป็นพูลวิลล่าได้เลยนะคะ มาสร้างสระว่ายน้ำมาสร้างโต๊ะพูลมาลงทุนเป็นธุรกิจให้เขาเช่าได้สบายๆนะคะ จากถนน 3049 มาเพียงแค่ 200 เมตร ติดถนน 2 ด้านนะคะ รีบๆติดต่อแม่นกเลยค่ะ 0827795923 เจ้าของขายเพียงแค่ 3,200,000 บาทโฉนดคุดแดงพร้อมโอนนะคะ ไม่ไกลจากแหล่งท่องเที่ยวเลยนะคะก่อนจากกันวันนี้นกขอฝากช่อง YouTube แม่นกที่ดินสวยและเพจที่ดินสวยราคาถูกใบแม่นก 0827795923 ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe กำลังใจให้นกด้วยนะคะสำหรับวันนี้นกลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ